ตัวหนึ่งเป็นพันนะ อันนี้มึงอยู่แค่หลักร้อยเองนะครับนะสำหรับตัวคีมย้ำสายนะครับคีมย้ำหางปลาที่เป็นแบบไฮโดรลิกนะครับนะตัวนี้ ชุดใหญ่เลยครับนะแล้วลูกบล็อกมีให้ตั้งแต่สี่ถึงเจ็ดสิบนะครับมิลเลย ใครที่อยากได้ไว้ใช้งานเนี่ยบอกเลยตัวนี้นะครบเซตนะครับนะแล้วใช้งานง่ายมากนะครับ ตัวคีมนะครับนะตัวนี้มีนะครับวาล์วมาให้ครับเปิดปิดนะครับสำหรับการอัดการปล่อยนะครับนะตัวไฮดรอลิกนะครับใช้งานง่ายนะครับนะดูตัว clamp ครับใหญ่มากๆนะครับนะตัวบล็อกนี่ตัวนี้นะครับชุบกันสนิมมาหมดเลยนะครับ งานสวยๆนะครับใช้เป็นคู่นะครับเขาจะใส่มาให้เป็นคู่เลยนะครับ สามารถใส่ประกบนะครับแล้วใช้งานนะครับ แล้วตัวที่จับครับตัวนี้กันลื่นนะครับ แล้วก็โยกง่ายนะครับ อัดแน่นครับสำหรับสายที่เราจะใช้ครับ เบอร์เล็กไม่มีปัญหาครับ แต่เมื่อไหร่ครับเบอร์ใหญ่นะต้องแบบแบบไฮดรอลิกเลยนะใครอยากได้ครับตรงนี้นะจากหลักพันเหลือแค่หลักร้อย กดเลยครับในตะกร้าสีเหลืองมุมล่างซ้ายมือครับมาในกล่องสวยๆแบบนี้เลย